เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าของบางอย่างที่เรามองว่าเป็นแค่ของธรรมดา มันมีอะไรที่พิเศษมากกว่านั้น ผมเห็นข้าวเหนียวที่กินได้กับของหลาย ๆ อย่าง ผมเคยเห็นนักท่องเที่ยวตื่นนอนตอนเช้า เพื่อใส่บาตรข้าวเหนียว ที่หลาย ๆ คนคิดว่าเป็นวัฒนธรรมที่แปลกใหม่ แต่ข้าวเหนียวเป็นอะไรที่มากกว่านั้น ผมจึงออกเดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ พื้นที่ปลูกข้าวเหนียว และแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรม วิถีชีวิตของคนอีสาน ผมมาถึงที่แรก วัดเสวตวันวนาราม ในตัวเมืองกาฬสินธุ์วัดแห่งนี้มีปราสาทรวงข้าวที่เป็นสิ่งยืนยัน ถึงวัฒนธรรม ประเพณี เรื่องข้าวของคนอีสานได้เป็นอย่างดี
เราเริ่มจากที่ เกษตรกรชาวนาในอดีตนะ
ครับ
ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์มาแล้วตั้งแต่ปู่ย่าตายายเขาหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยเขาก็จะมีพิธีกรรมหนึ่งเขาเรียกว่าพิธีกรรมในการบายศรีสู่ขวัญข้าว เป็นพิธีกรรมที่หลังจากการเก็บเกี่ยวนาปีทุกครั้งเพื่อขอบคุณพระแม่โพธิ์ศพ เพื่อขอขมาพระแม่คงคาที่ดูแลข้าวน้ำจนอุดมสมบูรณ์ นั่นคือ ความสำคัญของพิธีกรรมเราเริ่มทำงานบุญคูณลานสู่ขวัญข้าว ระดับตำบลเหนือเนี่ยคือ12ชุมชนมาทำร่วมกันที่นี่นะครับเมื่อปี 2535 โดยประมาณนั้นนะครับ เราทำเนี่ยก็เอาข้าวมากองรวมเหมือนกัน ยังไม่มีตัวปราสาทข้าวอย่างนี้นะครับก็นำข้าวมากองรวมก็ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญเสร็จแล้วก็ แจกจ่ายข้าวให้กับคนยากคนจนขายในราคาถูกบ้างเพื่อเอาปัจจัยที่เหลือเนี่ยมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ต่อมาทีเนี้ยเมื่อมาถึงปี 2540 ก็เลยมามีแนวคิดกับชาวบ้านว่า บุญคูณลานเอาข้าวมากองรวมบายศรีสู่ขวัญที่ไหนก็ทำ ทั่วประเทศทำหมด
ครับ
เรามาทำแบบฉีกแนวไปดีไหม ทำไม่เหมือนใครดีไหม
อืม
ชาวบ้านก็ถามทำไงนายกก็เลย เขียนแบบแปลนให้เขาดูออกแบบให้เขาดูว่าต้องทำอย่างนี้ต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีพวกไม้ไผ่ไม้ยูคาลิปตัสรวงข้าวเป็นหลัก ทีนี้ถามว่าเอามาจากไหน เราก็ต้องมาระดมกัน
ครับ
ทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลเนี่ย
ทั้ง 12หมู่บ้านที่บอก
ใช่ทั้ง 12หมู่บ้านก็มารวมกันนัดหมายกันที่นี่ หลังจากการเก็บเกี่ยวเดือนพฤศจิกายนของทุกปี ก็จะมาเริ่มกันที่นี่
อ๋อแปลว่าต้องใช้เวลานานใช่ไหมครับ
แต่ นานครับเราเตรียมปราสาทรวงข้าวเนี่ยร่วมเวลา2 เดือนเศษ
อืม
กว่าจะเสร็จเรียบร้อยกว่าจะประดับไฟแสงสีในภาคกลางคืนจะสวยอีกแบบหนึ่ง เคยมีคนมาถามนายกว่าใช้งบประมาณในการก่อสร้างเท่าไหร่
เยอะไหมครับ
มันประมาณค่าไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ใช้เงิน เราใช้แรงกาย
เราใช้แรงใจอย่างเดียว
ใครมีเวลาเท่าไหร่ก็มา มีใครมีชั่วโมงหนึ่งใครมีครึ่งวันใครมี2 วัน
คือทั้ง 12 หมู่บ้านเนี่ยแหละมาช่วยกัน
ใช่ สลับสับเปลี่ยนกันไป
หลังจากนายกเทศมนตรีได้ให้ข้อมูลถึงประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ ของปราสาทรวงข้าวแห่งนี้จบ ผมจึงเดินทางต่อไปยังอำเภอเขาวง ที่เป็นแหล่งปลูกข้าวเหนียวเขาวง ข้าวเหนียวที่ว่ากันว่าอร่อยที่สุดในประเทศ เข้ามาที่อำเภอเขาวงในตอนเช้า ภาพที่เคยเห็นการใส่บาตรข้าวเหนียวที่เชียงคาน ที่คิดว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่ กลับกลายเป็นวิถีชีวิตทั่วไปของชาวอีสาน ที่จะทำบุญใส่บาตรกันด้วยข้าวเหนียว กันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ไปคนอย่าง ต่างคนก็ต่างได้ความพร้อมมันต่างเดียว บางคนดีไปทางเลี้ยวเลี้ยวไปบอนบ่แมน ละเว้าบอนแปนแปนคือดังเจอมีเตียงมันพันปีนได้ทุยาม โอ้ นอ ละทานผู้ฟังเอ๋ย ระวังเด้ เสือเรื่องเถ่าจำศีลอย่าฝ่าเอาเสือหลายเด้อ บาดมันพบหมู่เนื้อสินละมังแตกกระเด็น ฟ้าแม่นบาดซื้อแล้วปลายนั่นผัดลักงอ สายคอเอ้ยอย่าได้คล้องกินอมหลงคำเสือง่ายๆเด้อ เบิ่งอยู่ไกลว่าแม่นผ้าพับไป เบิ่งไกลๆว่าแม่นไหมหลังแล้ว บาดมาเบิ่งเคอเคอเลอพัดเตอละเบอเบอมแต่นอง โอ้ น้องลาทานผู้ฟังเอ๋ย เจ้าผู้แนวน้ำแก้วมณีนินรูปประเสริฐ สร้างมีมาเกิดกรรมทางบ้านหม่อมอีนาง เด้อมียางมาภายเฮินซานบ้าน
ผมพบกับพ่อวิเศษ ที่เป็นประธานชุมชนของที่นี่ ผู้ที่คอยให้ข้อมูลเรื่องข้าวเหนียวเขาวง รวมไปถึงวิถีชีวิตของคนที่นี่ ที่ผูกพันกับข้าวเหนียวอย่างเหนียวแน่น มานานหลายชั่วอายุคน จนถึงพิธีกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อก่อนการลงมือปลูกข้าวเหนียวอีกด้วย
ข้าวเหนียวเขาวงนั้นเป็นข้าวที่ชนชาวผู้ไทย ได้ปลูกกันมาตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันปีพ.ศ. 2509 ก็มีการนำข้าวเหนียวเขาวงไปขายนะครับในตลาด
คันได้เป็นนายแล้วอย่าลืมแหวนกไปนา
ที่ตลาดทุ่งนาทอง
คันได้เป็นมายาสางของเมืองทุ่มไทย
ของจังหวัดกาฬสินธุ์ ทำให้คนในตลาดได้รู้จักว่าข้าวที่อร่อยตรงนี้นะถามแม่ค้าเขาบอกว่าเป็นข้าวเหนียวเขาวง
คันไอเป็นใหญ่แล้ว ก็เป็นแก้วหน่ว
จึงทำให้ข้าวเหนียวเขาวงนี่เป็นที่รู้จักกัน
ย
คนภูไทยจะทำแต่นาปีเท่านั้น เพื่อให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพ เริ่มต้นปลูกเดือนมิถุนายน และเดือนพฤศจิกายนจะเริ่มเก็บเกี่ยว ข้าวที่ชาวภูไทยปลูก ปลูกด้วยความตั้งใจ ปลูกด้วยความปราณีต และปลูกด้วยชีวิตจิตใจจริงๆ เพราะจะต้องทำนาตามวิถีของชาวภูไทยตั้งแต่ดั้งเดิม ที่ได้สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่ครั้งอดีต ส่วนอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ช่วงระยะเวลาเก็บเกี่ยวที่จะเก็บเกี่ยวในช่วงระยะเวลาที่ 3 เป็นช่วงระยะพับพึง เพื่อให้ข้าวนั้นไม่หัก
ไกลไกล
เม็ดสวย และมีคุณภาพที่ดี
ลายับเข้ามาใกล้ไกลอ่างวังคำน้ำใส สาวผู้ไทย น้อยได้ของ
อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจไม่น้อย คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการหุงข้าวเหนียว ยิ่งเป็นแบบชาวภูไทยด้วยแล้ว ยิ่งแปลกและน่าสนใจไม่น้อยเลยครับ
ภาษาผู้ไทยตัวนี้ ภาษากลางเรียก หวดนึ่งข้าว
อืม
ภาษาผู้ไทยวะ มุ้ย
มุ้ย
มุ้ยนึ่งข้าว อยู่ในมุ้ยนี้มันก็จะได้กระเตียว
กระเตียว
จ้ะกระเตียวมุ้ย
กระเตียวไว้ทำอะไรครับ
ไม้ฮัดก้นมุ้ยนะคะ อันนี้ไม้ฮัดก้นมุ้ยนี้นะคะเขาจะข้างในมันจะได้ลายละเนี่ยค่ะมันเป็นชั้น
อ๋อ
ต้องใช้ไม้อันนี้นะคะฮัดไว้นะคะฮัดไว้ใช่
ลองไว้ มันจะได้ไม่หล่นลงไป
หัดไว้นะคะ แล้วก็เอาที่รอง กลัวข้าวหก เขาห้องกระเตียว
ครับ
เซอร์นะคะ เนี่ยค่ะ
อืม
อันนี้ห้องวะ ภาษากลางว่าหวด ภาษาผู้ไทยว่ามุย
มุ้ย
อันนี้อุปกรณ์นะคะ
ครับ
ภาษากลางเรียกไม้พาย ภาษาผู้ไทยห้องไม้กระดาม
ไม้กระดาม
จ้า อันนี้ภาษาไทยภาษาผู้ไทยห้องว่าบารมี
บารมี
จ้าอันนี้ที่ปิดปากหวด อันนี้กระบวนการมาเข้า
มาเข้าคือ
แช่
แช่
ครับถ้าเป็นข้าวใหม่ก็แช่อยู่ประมาณ1 ชั่วโมง
เอานั้นครับ
ถ้าเป็นข้าวเก่าก็จะประมาณ3 ชั่วโมง1 ชั่วโมงปุ๊บเราก็จะเอามา ซาวข้าวนะคะไม่ต้องล้างเหมือนข้าวสวยครับ
อ๋อซาวข้าวใช่ไหม
ตัวนี้นะครับ
จะเป็นตัวนี้
อันนี้เราแช่ได้ที่แล้ว
ปึ๊บ
แล้วก็มาราดตรงนี้ค่ะให้ราดให้มันทั่วเลยครับ
ราดตรงนี้ครับ
ละแมนผู้ใดก็อยากได้เป็นเคยใหม่ดินไทยงาม ครับเราต้องใส่ให้หมดเพราะว่าถ้าเรานึ่งไม่หมดนะมันข้ามคืนมันก็จะมีกลิ่นบูด
มันเป็นกลิ่นบูด
ใช่
กลายเป็นเหมือนข้าวหมักอะไรเงี้ย
ถ้าสม ใช่ถ้าสมมุติว่าเราแช่ไว้นานๆแล้วทีนี้เราต้องเอาน้ำตัวนั้นอะมาล้าง
อ๋อต้องความสะอาดอีกทีหนึ่ง
ใช่ราดให้ไอเนี้ยมันทีอีกทีหนึ่งครับ
ครับ
น้ำตรงตุ่มอะครับ
นี่คือวิธีหุงข้าวเหนียวแบบดั้งเดิมเลย
ใช่เราก็ต้อง
คือที่นี่ก็จะไม่มีการใช้หม้อหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
จะเป็นอย่างนี้อย่างเดียว
ก็จะเป็นแบบนี้
แล้วแม่เคยใช้หม้อหุงข้าวไหมครับ
เคย
มันมีความแตกต่างกันยังไง
คือหม้อหุงข้าวเนี่ยมันง่ายแต่ว่าความนิ่มมันไม่เท่า
อ๋อมันไม่เท่ากับการใช้หวด
ครับครับเพราะว่าที่บ้านอ่ะมันจะเป็นลักษณะ หุงครั้งเดียวแล้วก็ตอนเย็นก็จะกิน เลยไม่หุงอีกไง
อืม ครับ
จ้ะ
และความอุดมยอดเยี่ยมภูเขาล้อม ป่าไผ่เขียว และเหลียวเบิ่งทิวลอกคงน้ำตกไหลตามทิวเขา
เราทิ้งไว้เลยประมาณกี่นาทีครับ
อันนี้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ดินน้
อยากให้มาทานข้าวเหนียวเขาวงด้วยกระบวนการของการผลิตและกระบวนการของการ
คัดเลือก
คัดเลือก เมล็ดพันธุ์แล้วก็วิธีการ ดำวิธีการเก็บเกี่ยวแล้วก็วิธีการดูแลรักษา อยากให้คุณมาดูว่าวิธีการทำของเราอ่ะมันเป็นยังไง อยากให้คุณมาดูวัฒนธรรมแล้วก็มากินข้าวเหนียวเขาวงกับไข่มดแดงกับแกงผักหวาน
ประวัติดั้งเดิมนี่เป็นพื้นที่ที่อยู่โน้นอยู่เมืองบกเมืองวัง
อืมเมืองวังเหรอครับ
มีการอพยพเคลื่อนย้ายมาตามลุ่มแม่น้ำโขงแล้วก็ข้ามจากแม่น้ำโขงเข้ามาอยู่ในเขตเทือกเขาภูพาน
อ๋อที่ครับผม
ประชาภูไพก็มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่โดยเจ้าเมืองเนี่ยพาเคลื่อนย้ายอพยพลงมา ที่เขาวง
อืม
แล้วก็รู้ว่าแหล่งตรงนี้นะเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในระดับหนึ่งเนาะ มีแม่น้ำ
ครับ
สายหนึ่งแล้วก็มีห้วยหนองกุด เขาเรียกว่ากุดต่างๆที่เกิดขึ้นตามห้วยหนองคลองบึงเนี่ย
อ๋อที่เกิดขึ้น
แม่น้ำตัวนี้ชื่อเป็นแม่น้ำลำพะยัง
ลำพะยัง
ใช่ ชาวภูไทยนี่ก่อนที่เขาจะลงนาเนี่ยเขาก็มีการนับถือพูดผีแล้วก็บรรพบุรุษผีบ้านผีเรือนหรือปุตตะแหกเนี่ย เวลาก่อนที่จะลงนาเขาก็มีการบูชาเซ่นไหว้เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าเพื่อที่จะให้เป็นสิริมงคลในการทำนา เพราะชาวภูไทยนี้มีการนับถือความเชื่อต่อๆกันมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นกันมาเรื่อย
อ๋อสืบทอดกันมายาวนานแล้ว
และเป็นชุมชนที่ จะนับถือด้านนี้โดยเฉพาะก็คือชาวอีสานนี่นับถือฮีต12คอง14ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ประเพณีแต่ละเดือน
อืมใช่
ก่อนที่ลงนาก็จะต้องทำพิธีกรรม เพื่อเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจอมีเตียงมัน
พิธีกรรมอันนี้ก็มากล่าว
ได้ทุกอย่าง
พ่อแม่ ปู่ย่าตาทวดรู้จักว่าฮอดฤดูกาลทำนา
โอ้
เพื่อมาปกปักรักษาลูกหลานให้อยู่ดีมีแห้ง แล้วก็มี
ท่านผู้ฟัง
ดอกไม้เทียนคูมากล่าวแล้วก็ ผ้าหวาน
เด้อ
ผ้าหวานนี่เอามา
จำศีล
กล่าวกับ
เปล่า
พระแม่ธรณีเพราะว่าเฮาได้ สัตว์สาว่าสิ่งงูควายเฮา ฝะไปนำแม่ธรณีแม่ธรณีมาปกรักรักษางูควายเฮาที่เอามาไถไห้ไถนานี่เมื่อมันเจ็บมันป่วย ก็มันอยู่ดีมีแห้งโดยในการทำนานี่ก็เพื่อปู่ย่าตาทวดนี่มาปกปักรักษามีเฮอลูกหลานเจ็บไข้
ผ้าพับไฟ
ยามมัน
เบิ่งไกลๆ
แคะหน้าวิกาฟ้าดัง
บาด
ให้ทิศเลิกก่อนก็
ครับ
สมมุติว่าฟ้าทางทิศใต้เฮาก็หันหน้าไปทางอันทิศเหนือหันหน้าไปทางตรงข้าม
ตรงข้ามกัน
เพราะว่าโหนาคนะเพิ่นหันไปทางนี้คันเฮาไถนานี่เฮาละหันไปนำอันนี้นะมันกระเชาะเป็ดนาไถเฮาละหัก เราต้องเอาไปทางตรงข้ามไปทางหางนาค เวลาไถนา
เวลาไถนานะครับ
ครับ
เอางี้ตอนเวลาปลูกอะครับมีอะไรไหมครับ
เจ้าผู้แนวน้ำแก้วมณีนินรูปประเสริฐ
ตอนปลูกต้องมีตรงไหนของนา
โอ้ต้องปลูกลูกไปแปลงหน้าแล้วก็
สร้างมีมาเกิดกรรมทางบ้านหมอมอีนา
แหะนา
แหะนา
แหะ วิธีแหะนาเขาก็
เธอมียางมาภายเฮินซานบ้านน้องอยู่แน่นอ
เอาต้นข้าวมาเอา ไถนาแล้วก็เขาก็แหะเอาโซนหนึ่งโซนเลย สำหรับเขาแหะอันที่เขาแหะนานะก็
พันหูว่าอายละไปต้อนรับตา
หมดฤดูเก็บเกี่ยวเขาก็เกี่ยวหุ่นเหลา สะก้อนอันเขา
เรื่องราวของชาวภูไทที่เป็นสิ่งยืนยันได้ว่าชาวภูไทและข้าวเหนียวมีความผูกพันกันมาช้านาน คือพิธีกรรมก่อนการปลูกข้าวเหนียว
ละ
ที่ต้องบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
งามเอ้ย
เพื่อให้ช่วยดูแลข้าวของชาวภูไท
พันได้เป็นพอแล้วอย่าลืมสิ่งปากกาตายเด้อ
ตั้งแต่หว่าน ถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิต
พันได้เป็นนายแล้วอย่าลืมแหวนกไก่นา พันได้เป็นพญาสางของเมืองตุ้มไผ่ พันไอเป็นใหญ่แล้ว ตั้งกงไหมได้การ เริ่มใช่ไหม โอ้ย ละนอ ละฟ้า เอ้ยฟ้า ห้องสีไก่ไก่ ละยับเข้ามาใกล้ใกล้ อ่างวังคำน้ำใส สาวผู้ไทย น้อยได้คอย เพียง ละนุ่งสินไหมมัดมีตำผ้าห่มคอยท่าอาย บ่มาจอย ได้ นั่งคอยบ่มาจอยได้นั่งคอยโอ้ยเด้อน้อง โอ้ยโอ้ยเด้อ น้อง ละพ่อเอ้ยพ่อ ละเมืองเขาวงดงอูเขา ชาวผู้ไทยของเฮา รักษาไว้ ดังคุณค่า ละได้ยินเสียงดังมาจากทางไกลเด้อพี่น้องเมืองผู้อ้อมถิ่นผู้ไทย ละแม่นผู้ใดก็อยากได้เป็นเคยไหม ดินไทยงาม น้ำพระทัยจากในหลวงเพิ่นทรงพ้องบอนผู้ อ้อม จะสร้างอุโมงค์ผันน้ำลอดมาตามลำพูมองดูแล้วหากงามของ ละโอยคุณแม่ ละไหลลงอ่างวังคำลำพยังวังที่สร้างพระองค์
เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่เป็นความรู้ใหม่อีกหนึ่งเรื่องเกิดขึ้นในตอนกินข้าวเหนียวนี่เอง ไม่ใช่แค่การหยิบ จิ้มกิน แต่ต้องปั้น หรือที่เรียกว่าวิธีการล้อของชาวภูไทย ให้ข้าวเหนียวแน่นแล้วจิ้มหรือจ้ำกิน
ยอดเยี่ยมภูเขาล้อม ป่าไผ่เขียว
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยกินข้าวเขาจะจ้ำเขาจะจิ้มจิ้มแล้วทีนี้เขากลัวมันจะย้วยใช่
จ้ำคือจิ้ม อ๋อเขาพูดกันว่าจ้ำ
เขา ใช่ผู้ไทยเขาฮ้องว่าจ้ำนี่เขาจะจ้ำแบบนี้จ้ำลงไปถ้าเรามีปั้นแบบเนี้ยมันจะเปื่อย
อ๋อมันจะเปื่อย
ใช่มันจะอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อมันจะย้วยเข้าไป
ใช่มันจะย้วยลงไปภาษากลางเนาะจักเราว่าสิเลย
โอเคเดี๋ยวผมลองจ้ำดู
จ้ำแน่นๆต้องเอฟแบบนี้ซะก่อนยัง
อ่า
แต่ถ้า
จ้ำ ขันนี้
ทำอย่างเงี้ยจ้ำมันจะไม่ย้วย นั้นเวลากินข้าวเหนียวเขาบอกว่ากินข้าวเหนียวต้องปั้น เมื่อก่อนกระติบมันไม่เยอะขนาดนี้ มันไม่มีเยอะขนาดนี้มันมีติ๊บแค่2 ติ๊บ พ่อแม่มีลูกเยอะ9 ถึง 10 คนก็ต้องปั้นให้ลูกคนนี้ปั้นให้ลูกคนนี้ปั้นใช่แบ่งเขาจะแบ่ง
อ๋อใช้แบ่งกินกันอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมปั้นแบ่งไปให้ครับ
แต่มันก็ต้อง แต่ละคนเขาจะไม่วางแบบนี้เขาจะกำไว้
กำไว้อย่างนี้ก็ให้ลูกคนนี้บ้าง
กำไว้ กำไว้ทุกคนก็ต้องกำไว้
อ๋อ
แล้วว่าถ้าหมดแล้ว
เป็นของตัวเอง ใช่ ถ้าของหนูหมดอย่างนี้พ่อวิเศษก็ต้องแบ่งให้หนูได้อย่างเงี้ย
อย่างตอนผมกินกรุงเทพนี่ข้าวเหนียวจะมีติดมือไหมครับที่นี่คือไม่มีเลย
ที่นี่มันมีลักษณะพิเศษคือความเป็นมันวาวเม็ดแล้วก็ปั้นไม่แฉะติดมือ นี่คือคุณสมบัติของข้าวเหนียวเขาวง
ที่ทำแบบ GI
แล้วถ้าอย่างผมเป็นคนกรุงเทพผมซื้อข้าวเหนียวเขาวงไปแล้วผมไปหุงเอง
ได้
ได้เหมือนเดิม
ไม่คือผมไปหุงเองอาจจะหุงไม่เหมือนพ่อกับแม่แล้วจะเนี่ยจะไม่ติดมือแบบนี้ไหมครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมจะไม่ติดมือ
คือยังไงก็ไม่ติดมือ
ใช่ ตั้งกงไหมได้การ เริ่มใช่ไหม โอ้ย ละนอ ละฟ้า เอ้ยฟ้า
การเดินทางมาครั้งนี้ได้เรียนรู้อะไรต่างๆ มากมาย ข้าวเหนียวที่หลายๆ คนมองว่าเป็นสิ่งธรรมดา หรืออาจจะคิดว่าเป็นแค่อาหารหนึ่งอย่าง แต่จริงๆ แล้วข้าวเหนียวเป็นวิถีชีวิต เป็นวัฒนธรรม ของคนอีสาน ที่ผูกพันกันมาช้านาน และหลายๆ คนได้ซึมซับวัฒนธรรมข้าวเหนียว ของคนอีสาน ไปโดยไม่รู้ตัว
อาย บ่มาจอย ได้ นั่งคอยบ่มาจอย ได้นั่งคอยโอ้ยเด้อน้อง โอ้ยโอ้ยเด้อ น้อง ละพ่อเอ้ยพ่อ ละเมืองเขาวงดงอูเขา ชาวผู้ไทยของเฮา รักษาไว้ ดังคุณค่า และได้ยินเสียงดังมา จากทางไกลเด้อพี่น้องเมืองผู้อ้อมถิ่นผู้ไทย และแม่นผู้ใดก็อยากได้เป็นเคยใหม่ดินไทยงาม น้ำพระไทยจากในหลวงเพิ่นทรงของบอนผู้ อ้อม และสร้างอุโมงค์ผันน้ำลอดมาตามลำพูมองดูแล้วหากงามของละโอยคุณแม่ ละไหลลงอ่างวังคำลำพยังวังที่สร้างพระองค์สร้างเพิ่นทรงเสริม